いらっしゃいませ先輩のจริงๆโอกิเดสยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่ครัวหมาไม่แหลกนะครับ กับผมเชฟตาลเซมากุทีบนะครับ ต้องเปลี่ยนชื่อเพราะว่าน้องๆขอเมนูญี่ปุ่นนะครับ นี่เลยเยอะมากๆ เมนูซูชินะครับ ผมจะไม่ทำซูชิธรรมดานะครับ ผมมาทำแบบโอมากาเสะแบบพรีเมียม แบบหัวละ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แน่นอนครับซูชิเริ่มมาเราก็ต้องมีข้าวปั้นก่อนนะครับ ผมปั้นมันเรียบร้อยแล้วเหมือนโมจิเลยและตรงนี้นะครับ เราจะใส่เป็นน้ำจิ้มโชยุนะครับในตรงนี้คือสิ่งสำคัญเราจะเตรียมวัตถุดิบทุกอย่างนะครับ ที่ทำเป็นโอมากาเสะบนถาดไม้นี้ ที่ผมคิดออกนะครับ ก็จะมีซูชิหน้าแซลมอนอ่าเราเจอละแซลมอนนะครับ กุ้งนี่เลย เราเอาไปทำเป็นเทมปุระได้สักสองตัว จากนั้นนะครับ เราเอาเนื้อมาแล่ด้วยสักชิ้นหนึ่ง แล้วก็ชีสนมแพะนะครับ เอามาหลอกว่าเป็นไข่หวาน แล้วก็ปลาซาบะนะครับ ราคา หกเก้าเก้าเก้า ผมบอกเลยว่าผมกำไร ห้าเก้าเก้าเก้า แน่นอน เก้าอี้ตัวที่สองต้องมาแล้วแหละ เริ่มต้นด้วยแซลมอนนะครับ ที่จริง เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เออ ขนาดไม่เท่ากันอ่ะ อันบนสวยอยู่ อันล่างไม่ค่อยสวยเลย อันนี้นะครับใช้ได้เลย เราก็เอาเข้าปั้นมานะครับ อย่าลืมปั้นๆก่อน ปั้นๆ ตบๆ แน่นๆ ตบแน่นๆ ตบแน่นๆ เสร็จปั๊บนะครับ วางทับ ผมว่าต้องบางกว่านี้ ผมว่าต้องบางกว่านี้ครับ แล่แบบบางๆ แล่บางๆ นี่ ซูชิหน้าแซลมอน เราอีกชิ้นหนึ่ง เราอีกชิ้นหนึ่ง จื๊บ อ่า สวยงามครับ ผ่าออกมาจากแซลมอนเหมือนอะไรรู้ไหมครับ แครอท เข้าปั้นครับ อย่าลืมปั้น อย่าลืมปั้น อ่า ถือมือนี้แล้วเอามือนี้ตบนะครับ แล้วก็เอาแซลมอนนะครับ โปะหน้า สวยอยู่นะ ต่อมานะครับ ซูชิไข่หวาน เอาบางๆนะครับ บางๆ จื๊บ ได้แล้วครับ บางๆ แล้วเราก็หั่นสี่ส่วนเหมือนเดิมครับ จื๊บ จื๊บ โอเคครับ โอ้โห สวยงาม แล้วเราก็นี่เลยครับ เข้าปั้น ปั้นนะครับ ปั้น อ่า แล้วเราก็วางนะครับ ซูชิไข่หวาน มันยังไม่เหมือนใช่ไหมครับ เพราะมันไม่เหลืองไงครับ แล้วเราก็ ลนไฟนิดนึง นิดนึงพอนะครับ มันจะเริ่มเหลืองเห็นไหม อ่า ไข่หวานเรียบร้อยครับ อ่า อย่าลืมนะ การตกแต่งจานอาหารนะครับ จะเป็นการเพิ่มมูลค่า แล้วเราก็เอาไข่หวานไปวางนะครับ เหมือนเดิม อ่า เรียบร้อยครับ เราได้ไข่หวานกับซูชิแซลมอนเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาครับ ปลาชาบะนะครับ อันนี้คือเราต้องราดซีอิ๊วหวานนิดนึงนะ คนส่วนใหญ่อะเขาไม่ชอบน้ำจิ้มเยิ้ม เขาชอบน้ำจิ้มหมาดๆแต่ทั่วถึง อุ้ย ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วเราก็ลนไฟ อ่า อย่าลืมกลับด้านด้วยนะครับ อ้าวเฮ้ย ทำไมไข่หวานกลายเป็นไข่เค็มอะ อ่า สุกกำลังดีนะครับ อย่าให้มันสุกเกินไปนะครับ สีมันพอประมาณ ถือว่าใช้ได้อยู่ ต่อมาครับ กุ้ง กุ้งนี่คือเทมปุระก็ได้นะครับ หรือทำเป็นซูชิหน้ากุ้งก็ได้นะครับ เราเข้าปั้นมาเหมือนเดิมครับ แล้วก็นี่เลย อันนี้แถวที่สาม โอมากาเสะอย่าเยอะนะครับ ถ้าเราวางเยอะมันจะรกครับ แล้วเราก็รนไฟนิดหนึ่งครับ ให้มันแดงๆนิดนึงพอครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เสร็จเรียบร้อยครับ หนึ่งชิ้น ต่อมาครับ เข้าปั้นอีกชิ้นหนึ่ง อ่า แล้วก็กุ้งเหมือนเดิมครับ วางห่างกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะเหมือนไข่เค็มเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอาไฟรนครับ เรียบร้อยได้แล้ว เราต้องมีอะไรตกแต่งเล็กน้อย นี่เลยครับ ต้นหอมนะครับ โอเค แล้วเราก็เอาต้นหอมนะครับ วางตกแต่งไว้ เอามาทำไมสองกันเนี่ย เท่านี้เราก็ทำไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ผมจะทำซูชิอีกหน้าหนึ่งนะครับ เราเอาข้าวมาปั้นต่อเลย โอเค นี่เลยครับ ซูชิหน้าวากิวสามชั้นนะครับ และเมนูของเราตอนนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราต้องการสลัดนะครับ นี่เลย เราต้องทำให้มันฝอยมากที่สุดนะครับ กะหล่ำฝอย ผมจะเอาขอบๆแล้วกัน โอเค ได้แล้วครับ ชูสามแต้ม นั่น หั่นไม่เข้าครับ ผมว่าต้องใช้ตัวช่วยแล้วล่ะครับ อ่า โอ้ ยังใหญ่ไปอยู่นะ อีกที โอเค ได้แล้วครับ เทเก็บลงบนตัวนี้กันหน่อยครับ อ่า แล้วก็ตกแต่งอย่าเยอะนะครับ อย่าเยอะเกินไป คือเมนูญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าใครเคยกินไม่ว่าจะเป็นฟูจิเซนมิยาซากินะครับ เขาจะมีสลัดให้เราเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ราดด้วยน้ำมันงาครับ นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง แล้วก็แตงกวานี่เอาแค่ สองสาม ชิ้นพอ เฉียงขึ้นนะครับ เพิ่มความหรู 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 โอ้โห บางมาก อันนี้บางมาก ทุกคนดู แตงกวาหนึ่งชิ้น แตงกวาสองชิ้น อ่ะ สามชิ้น ผมว่าอันนี้ใหญ่ไปเนาะ สวยงามครับ แล้วก็ขนมปัง ขนมปังนี่คือเอาแผ่นเดียวพอเลย นี่เลยครับ วางตกแต่งลงไปนะครับ เหมือน American breakfast นะครับ นี่ไง โอมากาเสะพรีเมียมนะครับ หกเก้าเก้าเก้า ต่อท่านนะครับ ใครอยากกินต้องจองคิวนะครับ อย่าลืม โชยุครับ เยอะไป เยอะไป วางไหนดี ราดแม่งเลยแล้วกัน ปรุงให้เรียบร้อยครับ อร่อยไหมล่ะครับ โอมากาเสะพรีเมียมซูชินะครับ เราสามารถเก็บไว้ได้นานมากๆเลยด้วยการเอาไปแช่ช่อง freeze นะครับ เปิด freeze นะครับ แล้วก็แช่มันเก็บไว้เพื่อความสดนะครับ อยากให้เก็บไว้ได้นานกว่า สามสี่ เดือนไหม เสร็จแล้วนะครับกับเมนูโอมากาเสะผมตั้งชื่อเซตนี้ว่าโอเมวโม อินเดรุคลิปหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรอีก คอมเมนต์ข้างล่างตอนนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Like Share Subscribe ที่ปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนและพลาดการลงคลิปใหม่ๆ ช่วยให้ผมมีเก้าอี้ตัวที่สองตัวที่สามต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ